สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม 2566 มานำเสนอครับ เพราะรักท่านจึงป่าวร้อง มนุษย์ทั้งโลกต่างปรารถนาที่จะมีครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น แล้วรู้ไหม หลากหลายหนึ่งในแสนในล้านปรารถนานั้น มีประเทศไทยเมืองไทยอยู่ในปรารถนาของเขาเหล่านั้นด้วย สักครั้งในชีวิตขอให้ได้มาเยือนเมืองไทย เราคนไทยฟังแล้วอดปลื้มอดภูมิใจในชาติบ้านเมืองของเราไม่ได้จริงไหม แล้วรู้ไหมว่าอะไรคือเสน่ห์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกปรารถนาอย่างนั้น วัด วัง ศิลปวัฒนธรรม ความสวยงามบ้านเมือง อาหารอร่อยและสมบูรณ์ ค่าครองชีพถูก คมนาคมหลากหลาย การสื่อสารทันสมัย และอื่นๆอีกมาก ก็ใช่ แต่นั่นเป็นเพียงองค์ประกอบ งั้นรอยยิ้มคนไทยหรือ นั่นก็แค่ภายนอก ผมจะบอกให้ เสน่ห์ประเทศไทยอยู่ที่พวกเรา คนไทยทุกคนนี่แหละ เพราะทั้งโลกจะหาคนชาติไหนเหมือนคนไทยเป็นไม่มี ที่อัธยาศัยเป็นมิตร โอบเอื้ออารี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปันผู้อื่น เมตตาอภัยใจบุญสุนทาน นี่คือลักษณะไทย เป็นชาติเดียวในโลก ที่ใครมาสัมผัสแล้วต้องหลง เพราะโลกรอบตัว ทั้งที่เขาอยู่และที่ไปสัมผัส ล้วนตัวใครตัวมัน ซึ่งแสนจะแห้งแล้ง ไม่มีแอ่งน้ำใจให้ต่อกัน ต่อคนต่างบ้าน ต่างเมืองได้ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำ เหมือนดังได้มาเยือนเมืองไทย คนไทยเลย คนไทยและน้ำใจนี่แหละคือเสน่ห์ของไทย ที่ใครมาก็หลง จนเป็นร่ำลือด้วยมหัศจรรย์ โดยเฉพาะคนสังคมตะวันตก จึงเป็นที่ปรารถนาของคนที่ยังไม่มีโอกาสมา ขอได้มาสักครั้งในชีวิต วันนี้ 14 สิงหา หยุดชดเชยวันเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ 12 สิงหา ตอนผมเป็นเด็ก ดูรูปในหนังสือพิมพ์ก็เกิดความสงสัยว่า พระเจ้าแผ่นดินกับราชินีทำไมท่านไม่อยู่สบายๆในวัง ต้องออกมาลำบากตรากตรำทำไม วันๆเห็นแต่ทรงนั่งรถลุยฝุ่นคลุ้งบ้าง ทรงลุยโคลนบ้าง เยี่ยมไต่ถามสารทุกข์สุขดิบชาวบ้านไปทั่วโดยเฉพาะภาคอีสานเป็นประจำ ไปดูน้ำไปดูดิน ทรงคลุกฝุ่น กลางแดดเปรี้ยงๆซึ่งไม่รู้ว่าจะไปดูอะไรของท่าน ผมก็สงสัยตามประสาเด็ก ที่อยู่กับดินกับโคลนเป็นปกติชีวิตจนไม่เห็นจะต้องไปทำอะไรกับสิ่งเหล่านั้น ไม่เคยรู้ว่าคำว่าความเจริญคำว่าชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมันเป็นยังไง พระองค์ท่านนำคณะแพทย์ไปด้วย มีชาวบ้านมารับการตรวจการรักษามากมาย พระราชินีไม่มีอาการรังเกียจชาวบ้านเลยทรงมาไต่ถามพูดคุยใกล้ๆ บางครั้งเห็นในรูปหน้าแทบจะชนหน้า ผมยังนึกเลย ตอนผมเจ็บป่วยแม่ยังไม่ดูแลผมใกล้ชิดขนาดนี้ปล่อยนอนกลางบ้าน ตอนเช้ากับเย็นเท่านั้นมาจับผมขี่คอไปหาย่าใหญ่ ท่านเป็นหมอกลางบ้านเขาเรียกย่าใหญ่กันทั้งตำบลใครเป็นอะไรก็มาหาย่าใหญ่หมอวิเศษประจำตำบล ย่าใหญ่รักษาได้หมดทุกโรค เพียงฝาละมีหนึ่งฝากับรากอะไรไม่รู้ ฝนฝนกับฝาละมีเอานิ้วชี้ที่ไม่เคยเห็นย่าใหญ่ล้างปาดยา แล้วบอก เอ็งอ้าปาก จากนั้นก็เอานิ้วมหาการล้วงเข้าไปขวาดคอจนถึงลิ้นไก่ จนถึงบัดนี้ยังจำติดตาล้วงทีไร ผมแหกปากร้องจนแม่ซัดเพียเพียที่ก้นทุกที เสร็จกรรมวิธีรักษาแม่ก็แบกผมขึ้นบ่ากลับบ้าน ไม่ตายกลับหายแหกครั้นโตขึ้นค่อยรู้ความ ว่าที่พระเจ้าแผ่นดินและพระราชินีไม่ประทับอยู่วังแต่เสด็จประหนึ่งระหกระเหินไปทุกถิ่นทุรกันดารนั้น ทั้งสองพระองค์ประหนึ่งบิดรมารดาห่วงอาทรชีวิตความเป็นอยู่พระสกนิกรของพระองค์ผู้ยากไร้ตามแถบถิ่นชนบท ไม่ว่าใกล้ไกลขนาดไหน เมื่อทรงทราบว่าพระสกนิกรของพระองค์อยู่ที่นั่น ทั้งสองพระองค์ทรงลุยไปเยี่ยมเยียนทรงไต่ถามถึงปัญหาถึงอุปสรรคในการประกอบอาชีพ ก็ทรงทราบว่า น้ำความแห้งแล้งคือปัญหาใหญ่ของคนในชนบท เพราะอย่างนี้นี่เอง ที่สงสัยว่าพระองค์ทรงลุยให้ลำบากลำบนเพื่ออะไร ก็เพื่อทรงไปสำรวจดินและสำรวจแหล่งต้นน้ำเพื่อสู่การแก้ไขที่ต้นรากสู่ความยั่งยืนนั่นเอง เมื่อผมมีชีวิตผ่านประสบการณ์โลกและชีวิตมากมาย ก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้น สมัยก่อนอีสานคู่กับคำว่าแล้งคู่กับคำว่ายากจน แต่พอมีน้ำแผ่นดินแล้งก็เปลี่ยนเป็นแผ่นดินทอง ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น อีสานเหนือใต้ได้รับการพัฒนาดีขึ้นเป็นลำดับ ณ วันนี้อีสานกำลังฟอร์มตัวเป็นภูมิภาคศูนย์กลางเศรษฐกิจการลงทุนและการคมนาคมแทนกรุงเทพ อาจพูดได้ว่า กว่าค่อนพระชนชีพของทั้งสองพระองค์ ทรงอยู่กับกลางดินกลางทราย กลางป่ากลางดงกับชาวบ้าน ทั้งอีสานทั้งเหนือทั้งใต้ มากกว่าประทับอยู่ในพระราชวัง เด็กๆก็นึกว่าเป็นพระราชาพระมหากษัตริย์แสนจะสุขสบาย ครั้นมาตอนนี้ความรู้สึกนั้นหายไป เปลี่ยนเป็นสงสารพระองค์ท่าน เมื่อทรงเป็นพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระราชินี ทั้งพระชนชีพล้วนเป็นไปเพื่อพระสกนิกร เพื่อแผ่นดินไทยเป็นสุข แทบไม่มีสิ่งไหนเลยเพื่อสนองสุขของทั้งสองพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วกับคำที่พระองค์ตรัส คือปิดทองหลังพระนั้น มีคุณค่ามหาศาลขนาดไหน เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามขนาดไหน นั่นคือสุขที่ปรารถนาของพระบิดรมารดาแผ่นดินทั้งสองแท้จริง มิใช่การอยู่นิ่งหรือประทับอยู่ในปราสาทพระราชวัง ขอกราบผ่านแผ่นดินไปแทบพระบาทพระองค์ทั้งสอง บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้ว ว่าเวียงวังของพระองค์ท่าน คือแดนกันดารที่ได้เสด็จไปพลิกฟื้นให้เป็นแผ่นดินวิมานทองของชาวบ้านผองไทยได้เป็นสุขนั่นเอง ที่ผมเล่ามานี้ก็ประจวบเหมาะมีเรื่องดีๆมาฝากแฟนๆ โรงพยาบาลราชวิถีครับ ตรงวงเวียนอนุสรณ์ประชาธิปไตยนั่นแหละ 70 กว่าปีผ่านไป โรงพยาบาลราชวิถีขยายเท่าไหร่ ก็ไม่พอรองรับคนเจ็บป่วย ปัจจุบัน โรงพยาบาลราชวิถีเป็นโรงพยาบาลศูนย์ของกรมการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่เพื่อรักษาคนกรุงเทพนะ หากแต่เป็นศูนย์รับส่งต่อผู้ป่วยที่มีความซับซ้อนจากทั่วทุกภูมิภาคประเทศ เรียกว่าหนักเกินที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดจะรักษา ก็ส่งมาที่ราชวิถี ทุกวันนี้มีผู้ป่วยนอกกว่า 1,500,000 คนต่อปีมารับการรักษา และที่ป่วยฉุกเฉินก็มากกว่า 72,000 รายต่อปี ผมเคยไปโรงพยาบาลราชวิถีโผล่เข้าไป โอ้โห แต่ละห้องรักษาโรค คนรอรักษาเหมือนมดเหมือนปลวก จนนึกสงสัย คนไทย 70 ล้านคนน่าจะป่วยกันมากกว่าครึ่ง คนไข้แต่ละรายนั้นจริตไม่เหมือนกัน บางคนก็ดี บางคนก็เอาแต่ใจ แต่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชวิถีเขาดีเหลือเกิน อดทนมีเมตตา อัธยาศัยไมตรีดีกับคนไข้ทุกคน เป็นผมนะ ประหลอดแตกไปแล้ว เพราะแพทย์ดีเจ้าหน้าที่ดี เครื่องมือทันสมัย คนไข้จึงล้นยิ่งกว่าคอนเสิร์ตลิซ่า ตอนนี้เกิดปัญหา ขยายแล้วขยายอีกก็ยังไม่พอ ห้องฉุกเฉินมีผู้ป่วยแออัดมากเกินรับรักษาทัน และการส่งผู้ป่วยวิกฤตจากจุดรับส่งถึงห้องฉุกเฉินก็ไม่สะดวก บางครั้งให้การรักษาไม่ทัน ในโอกาสครบรอบ 72 ปี โรงพยาบาลราชวิถี ได้ก่อสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน เพื่อแก้ปัญหาและรองรับผู้ป่วย แต่อย่างว่าแหละยังขาดงบการก่อสร้างรวมทั้งอุปกรณ์และครุภัณฑ์การแพทย์อีกจำนวนมาก สมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยพยาบาลราชชนนีกรุงเทพ ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถี และโรงพยาบาลราชวิถี ได้จัดผ้าป่ามหากุศล ดีต่อใจได้ต่อบุญ เพื่อนำเงินสมทบทุนปรับปรุงสถานที่จัดซื้ออุปกรณ์ครุภัณฑ์การแพทย์สำหรับอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ผมทราบจึงนำมาบอกท่าน แต่ละปีคนได้รับการรักษาจากราชวิถีร่วม 2 ล้านคน ช่วยสละกันสักคนละ 100 บาทก็พอครับ ช่วยกันสร้างโรงพยาบาลเพื่อทุกคนซึ่งเป็นมหากุศล ก็ส่งเงินตามนี้นะครับ มากน้อยตามศรัทธา 1. มูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถี ตึกสิรินธรชั้น 1 และอาคารทศมินทราธิราชชั้น 2 2. โอนเข้าบัญชีเลขที่ 051-284-147-1 ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาโรงพยาบาลราชวิถี ส่งสลิปโอนเงินที่อยู่เพื่อรับใบเสร็จทางไปรษณีย์ใช้ลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าครับ หรือ ID Line @406DVAZD หรือที่อีเมล rj66emergency@gmail.com พิธีทอดพระป่า 18 สิงหาคม 1 ทุ่มเจริญพระพุทธมนต์ 19 สิงหาคม 7 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาทอดพระป่า ณ ห้องพิบูลสงครามชั้น 12 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลราชวิถี พระครูสมุสุชิน ปรินปุณโญ วัดธรรมสถิตระยอง พระอาจารย์ไพรินทร์สิริวัฒโตโน วัดสังฆทานนนทบุรี และพระอาจารย์สำริดทิตสิทธิ วัดถ้ำจุนโท ปฏิปทารามตากประธานฝ่ายสงฆ์ สอบถามเพิ่มเติมที่ 0-2354-7997-9 ต่อ 105 หรือ 08-9516-2660 ไม่มีบุญใดยิ่งใหญ่ไปกว่าบุญสร้างโรงพยาบาลแล้วครับ ขอบอก คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออม Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ